สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีอิหยัง พามาเฮ็ดพริกหยวกผัดเครื่องในเนาะจ้า มื้อนี้รู้สึกอยากกินเครื่องในก็เลยขี่รถไปแมคโครมาเนาะจ้ะ ก็มาหั่นๆๆ แล้วก็เอามาล้าง ขยำน้ำเกลือ แล้วก็ขยำแป้งมันเนาะจ้ะ จักสี่รอบห้ารอบก็ว่าไป อันนี้ตำพริกกระเทียมแล้วก็โยนลงกระทะเลยจ้า นี่ก็คนๆๆ ไปแหน่ พอมันเริ่มหอมแหน่ เฮาก็จะใส่เครื่องในนะจ๊ะ พอมันแบบส่งกลิ่นหอมอบอวลจามแล้วก็คือใส่เครื่องในได้เลยนะจ๊ะ เครื่องในไก่เด้อจ้าเด้อ อันนี้นะ ล้างดีๆ หั่นบางๆ เนาะ มันค่อยจะบ่คาว แล้วก็มันก็จะได้เข้าเนื้อเข้าหยังก็ว่าไปเนาะจ้า นี่จ้า ก็ใส่ลงไป สีชมพูอองตอง น่ารักคักจ้า นี่ก็ผัดไปจักหน่อยหนึ่ง พอเขาเริ่มรู้สึกแบบสลดยุบลงไปแหน่ ก็ใกล้จะสุกแหน่ จักเปอร์เซ็นต์ ก็อยากใส่หยังก็ใส่โลด <laughs> แล้วก็ใส่หอมใหญ่จ้า หอมหัวใหญ่ก็ใส่ลงไปจ้า แล้วก็ผัดๆ ก็คือตอนนี้หิวข้าวแล้ว ตอนนี้กำลังพากย์ตอน 4 ทุ่มเนาะ แต่ว่าเฮ็ดไว้แต่ยามมื้อเช้าแล้วล่ะ นี่จ้า กับข้าวยามมื้อเช้าก็คือต้องเป๊ะซุมื้อนะคะ เพราะว่าสามีเพิ่นแบบชอบกินอาหารฝีมือดิฉันค่ะ ถามว่าทำอร่อยไหม ก็ไม่ค่ะ ก็แซ่บอยู่ <laughs> ก็อาจจะแซ่บอยู่ล่ะเนาะ นี่จ้า ผัดพอมันเริ่มสุก เฮาก็ใส่พริกหยวกไป นี่ก็จะเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนเด้อ ผู้ใดแบบอยากฟังก็ฟัง ผู้ใดบ่อยากฟังก็ต้องฟังเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์กันเข้ามานะจ้า นี่ค่ะ พอมันเริ่มแบบนี้ เฮาก็ใส่ซอสหอยนางรมลงไปจ้า ซอสหอยนางรมของคีโตเด้อ เพราะว่าอยากลดน้ำหนัก แต่ว่าน้ำหนักก็บ่ลด จักจั่งใดดอก ต่อสู้กันคักอยู่ แล้วก็ใส่น้ำตาลหล่อฮังก๊วยลงไปนะคะ ใส่น้ำปลาจ้า ตามด้วยผงชูรสนิดหน่อย ถ้ายังตัดไม่ได้ก็ให้รู้สึกว่า เออ ยังมีในชีวิต แต่ก็ให้มีน้อยลงได้บ่ <laughs> นี่จ้า ก็ผัดคนๆๆ ไป บ่ต้องซิมจ้า เพราะว่าเฮามันเป๊ะอยู่แล้วเนาะ
ไข่เจียวไหม
นี่จ้า
ไข่ดาวไหม
นี่ก็คือสุกแล้ว ปิดแก๊สแล้วเด้อนี่ ปิดแล้วไปแก๊ส ปิดแล้วนะ
เธอชิมสิ
เอา ยังบ่ทันปิดบ่ เออ ลืมไปว่าต้องใส่ใบกะเพราก่อน เพราะว่าก็อยากให้มันมีความหอมของผัดของใบกะเพรานะจ๊ะ กะเพราข้างบ้านก็หลายๆ ดอก กินแข่งกับหนอน ปิดแก๊สแล้วจ้านี่ เสร็จเรียบร้อยจ้า มาเบิ่งหน้าตาเนาะ มาค่ะเด้อจ้า มากินข้าวนำกันมื้อนี้จ้า